วันนี้ Share Story พามาที่พักกลางหุบเขามีสระว่ายน้ำใหญ่ให้เล่นแบบจุใจกิจกรรมปั่นจักรยานขับ
มี กิจ
เอ ที วี มีครบ
วิวสนามหญ้าเขียวๆ เขาล้อมรอบพาโนรามา
แบบนี้ต้องยกใจให้แล้ว
ที่นี่เลย The Khun อุทัยธานี
ช่วงนี้ร้อนกันไหมทุกคนจอมจะพาไปเที่ยวอุทัยธานีที่พักที่สามารถเล่นน้ำคลายร้อนได้แบบช่ำๆตัวบ้านพักจะมีให้เลือกวันนี้เราเลือกพักเป็นหลังนี้นะ
กับ ตัว วัน
ทรงเอกลางสองชั้นพักได้สี่คนด้านในคือกว้างมาก
ด้าน
ตกแต่งมินิมอลมินิใจอำนวยความสะดวกต่างๆ
สิ่ง
ครบ มีห้องน้ำในตัวด้านบนชั้นสองก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนดาดฟ้าด้วยนะชอบสุดๆไฮไลท์ต้องยกให้นี่เลยสระว่ายน้ำเห็นแบบนี้คือใหญ่มาก
ด้าน มี ไฮ เห็น
มีทั้งสระเด็กและก็สระผู้ใหญ่สายกิจกรรมต้องถูกใจสิ่งนี้
สาย
มีทั้งจักรยานไว้ให้เราปั่นแบบชิลๆสายมันต้องนี่ขับ
สาย
เอ ที วีไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยมื้อเย็นเราแนะนำเป็นหมูกระทะจิ้มจุ่ม
ไม่ มือ
สามารถสั่งล่วงหน้าก่อนวันเข้าพักได้เลยหรือใครจะสั่งเป็นเมนูอื่นๆเขาก็มีให้เลือก
หรือ
บรรยากาศแสงไฟตอนกลางคืนก็คือฮิวใจวันที่เราไปฟ้าเปิดมีดาวให้ดูด้วยนอนหลับสบายตื่นเช้ามาไปทานอาหารเช้ากันเนี้ยแอบมีมุมไว้ให้ถ่ายรูปเล่นด้วยเมนูก็ประมาณนี้เราชอบข้าวต้มมากที่นี่เขามีที่พักหลังอื่นด้วย
วัน นอน ตรง ส่วน ที่
มาสองคนแนะนำทรงเอเล็กภายในก็คือ
ภาย
mood ดีมีห้องน้ำในตัวใครที่มากันแบบเป็นครอบครัวหรือหลายคนแนะนำเป็นพูลวิลล่าหลังนี้
ส่วน แนะ
พื้นที่ใช้สอยเยอะเหมาะสุดๆ มีสองชั้นด้านล่างจะเป็นห้องนั่งเล่นและห้องน้ำ ส่วนด้านบนจะเป็นห้องนอนบอกเลยว่าวิวดีสุดๆ แล้วที่สำคัญนะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่หน้าบ้านเลยหลังนี้นะสามารถเดินไปเล่นสระใหญ่ก็ได้ยังไม่หมดที่
พัก ยัง
The Khun นะพื้นที่กว้างมาก มีมุมหอคอยให้เราไปชมวิวมุมสูงและมุมถ่ายรูป
และ
feel ธรรมชาติอีกเพียบที่พักบรรยากาศดีอุทัยธานีแนะนำที่
หา นี
The Khun เลยแล้วมากันนะ